สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
น้องลูกหนังลูกสาวตั้ว ศรัณยูทนรับผลกระทำของพ่อแม่ถูกแบนเพื่อนเลิกคบ ลูกหนังศีตลาวงกระจ่างลูกสาวของตั้ว ศรัณยูและเปิ้ลหัทยาหลังจากที่เกิดดราม่าปมแบนลูกหนังเมื่อครั้งที่เธอได้เดบิวต์เป็นไอดอลที่เกาหลีพอค่ายประกาศเดบิวต์ก็เกิดกระแสที่ไม่คาดคิดในโซเชียลเกิดแฮชแท็กแบนลูกหนังติดเทรนด์ในขณะนั้นโดยลูกหนังได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆเริ่มจากค่ายอยากจะเปิดตัวศิลปินที่แตกต่างจากค่ายอื่นก็เลยจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งให้เราเขียนข้อมูลตัวเองและมีข้อมูลหนึ่งที่เขาถามว่าใครคือแรงบันดาลใจของเราเราก็เขียนไปว่าคุณพ่อพอเขาเปิดตัวเรามาก็มีคนไปหาข้อมูลว่าน้องคนนี้คือใครแล้วเขาก็โฟกัสตรงคำตอบของเราแล้วมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่ทราบเพราะมือถือไม่ได้อยู่กับเราตอนที่ค่ายประกาศออกไปเราซ้อมถึงตีสามกลับบ้านก็นอนเลยจนตื่นขึ้นมาค่ายโทรเรียกเราคนเดียวให้ไปเจอเขาซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าแม่โทรมาเกือบร้อย missed call ครั้งแรกที่รับโทรศัพท์แม่ร้องไห้แม่ก็อธิบายให้ฟังว่าเกิดเรื่องแบบนี้พอทราบข่าวก็เลยเข้าไปดูอ่านทุกๆอย่างถามว่าช็อกไหมช็อกแต่เข้าใจเพราะมันมีเหตุและผลทำไมมันถึงเกิดแฮชแท็กนี้เราเข้าใจว่า action ที่เราทำในอดีตมันส่งผลให้คนกลุ่มไม่น้อยเขาได้รับผลกระทบแล้วเรารู้สึกว่าไม่เคยอยากให้การกระทำของเราไปทำให้เสียใจหรือรู้สึกไม่ดีหรือเจ็บปวดตอนที่ไปร่วมชุมนุมตอนนั้นความเข้าใจและความรู้สึกในเรื่องของการเมืองในวันนั้นไปเพราะเราเชื่อแบบนั้นและเราแค่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเราไปด้วยความเชื่อแบบนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คืออยากขอโทษขอโทษมากๆที่สิ่งที่เราทำไปทำให้เขารู้สึกไม่ดีเสียใจเรารู้สึกขอโทษจริงๆถ้าแก้ได้ก็อยากย้อนกลับไปแก้ซึ่งมันคือบทเรียนของชีวิตล่าสุดลูกหนังศีตลาได้เผยว่าเธอมี plan จะกลับไปสานฝันของตัวเองและทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณพ่ออีกครั้งที่ประเทศเกาหลีใต้โดยเธอเล่าว่าการที่เราไม่ทำตามฝันแล้วถ้าในอนาคตเราย้อนกลับมาดูเราจะเสียดายสิ่งที่เราไม่ได้ทำตอนนี้กำลังพูดคุยกับหลายค่ายถึงการกลับไปเป็นศิลปินเคป๊อปในเกาหลีใต้อีกครั้งแต่ยังไม่ได้เซ็นหรือว่าลงรายละเอียดว่าจะทำอะไรเพราะสุดท้ายเราก็ค่อนข้างให้เกียรติเขาเป็นคนดูว่าเราเหมาะกับตรงไหนน่าจะกลับไปหลังปีใหม่เพราะไม่ได้อยู่กับครอบครัวในช่วงส่งท้ายปีมาประมาณสี่ปีแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News
ขอบคุณครับ